มาครับสวัสดีคนดูครับกับผมนายช้างน้อยครับกับ channel SIRLODCHONG ครับผม ยังไงก็ ฝากคนดูกดติดตามกดถูกใจให้ช่องด้วยนะครับผมตอนนี้เราได้พลังกลับคืนมาแล้วนะเหลือเวลาได้เวลาออกไปจากข้างนอกกันแล้วแล้วก็เพื่อพักพวกเราก็กลับมาเรียบร้อยครับเจ้าชายแมวเรา ไปเดี๋ยวก่อนไปผมขอดูอาวุธที่เราได้มาเปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนดี จัดเรียงอาวุธก่อน เราจะใช้ดาบของพ่อนะดูดาบของพ่อก็ทำให้เราลึกความหลังได้อะไรเงี้ย แล้วก็บัตรซอสนะเพราะ damage มันค่อนข้างแรง ตามนี้เลยไปลุยกันดีกว่า โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่ต้องพูดแล้วตอนนี้เพื่อนใหม่แล้วนี่ รู้สึก จะพูดมากหน่อยนะน่ะอ๋อไม่ได้เจอนานรู้สึกจะพูดมากนะ ขอดูต่อแล้วกันเอาตัวลูกน้องมันก่อนโดดมาเรียบร้อยไทโพชั่นด้วย เอาติดคาร์ดิโอ
Can you see again?
อีกนิดนายมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย
Just don't overdo it, okay?
ไม่นะแต่ฉันคิดว่าสู้มันได้เอาว่ะอีกนิดสู้ได้ก็สู้ได้ ฟันมือมันก่อน เฮ้ยมันจะระเบิดหรือเปล่า โอ้เราตีแดงจัดเดี๋ยวคนดูเลือดแม่งลดเป็นน้ำเลยเราตีมันอะ โอ้ยเอามันจับกูเพื่อนโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยสไตล์ เอาตัวนี้เลยมาตัวนี้เฉยเพื่อนฝากตัวนู้นแล้วกัน โอ้โหพอโต๊ะสอยเรียบร้อยได้ potion เดี๋ยว ไอตัวใหญ่อยู่ไหนไอตัวใหญ่อยู่ไหน แล้วเพื่อนเรา อ๋อตัวอยู่นู่น เฮิบ เฮิบ อ้าว จบแล้วเหรออะไรวะ เอา
Let us make haste.
I see you decided to rock the ring.
Had to. No weapons, no friends.
น็อกนายใช้แหวนแล้วเหรอ
No choice, really.
ก็จะเป็นต้องใช้อะดิ
You know,
อาวุธก็ ไม่มี
somebody here's gotta fight to rescue me.
เพื่อนก็หายมันเลยไม่มี
Not to mention rescue all of your asses.
ทางเลือกอ่ะโอ้โห
Spoken like a
นี่ยังไม่รวมนะเพื่อที่ช่วยพวกนายนะเอ้ยหลบโอ้ย โอ้ยงี้โทกับเป็นราชาหน่อยตอนนี้นะ
Thanks for that.
แหวนที่เป็นพละ อันยิ่งใหญ่
Especially now that you don't have your weapons
แต่นายจะแบกรักผมเดียวไว้ไม่ได้นะเข้าใจไหม ได้ดิ ภาระอันยิ่งใหญ่ภาระอันยิ่งใหญ่เหรอ โอ้ยลิ้นพันกัน โอเค ไปกันต่อไปกันต่อน่าจะมาทางนี้แหละนะผมว่าเหมือนมันให้เรากลับไปทางเก่าอ่ะ
Hopefully Biggs and Wedge both made it to safety.
Who and who?
Our train drivers.
And soldiers.
หวังว่าบิ๊กกับเลจี้ จะไม่เป็นอะไรนะ
They can fend for themselves.
แล้วนั่นใครกะ คนขับรถไฟของเราอะดิอ้าว อ๋อนี่มันทางที่เรามานี่หว่าเราต้องไปทางนี้ นี่วิ่งกลับไปนู่นเลย ไปนู่นน่ะ
Now then, the crystal.
I'm guessing the way is locked.
Well, I guess it's a good thing somebody has keys to the whole fortress.
You're no better than a burglar.
Aren't I?
ดูแล้วจะชอบแหวนเอ้ยทางนี้ไปแล้วน่าจะไปทางนี้ คือเราต้องหา ถ้ามันเอ้ยเอ้ยมาอีกแล้ว
Hey, buddy. We stick together?
โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่โดดโอ้โหแม่งระเบิดตัวเองเหรอ นี่ ขอ AP ห น่อยโอ้โหตัวนี้มัน
At least I must try.
เอ้ย โอ้มันปล่อยควันปล่อยควันเหรอปล่อยควันเหรอ ไม่เป็นไรดูดให้หมด
Buzz off!
ดูด โอ้โห มันเหลือครึ่งหลอดแล้ว อย่าไปยอมมัน เพื่อนแทงได้ไม่เป็นไรเรียบร้อย
Let's get on with it.
You getting a feel for things, Ignis?
Feeling my way around.
So, where'd you guys park the regalia?
ไปแล้วรถ จอดอยู่ไหนอ่ะ
Outside, though park ain't the right word.
อ๋อ
She's broken down, alas.
อยู่ข้างนอกอ่ะ แต่ เธอไม่ได้จอดนะ
Took one for us, saved our lives.
เธอไม่มีชีวิตอยู่แล้วโอ้โห เจอช็อตนี้เข้าไปฮอปโต้ถึงกับ ฮะอะไรวะกาเลียไม่มีชีวิตเหรอ
Where's that elevator?
มีลิฟต์ไหมเนี่ย ลิฟต์อยู่ไหนวะ ถ้าต้องไปทางไหนน่าจะตรงนะทาง เพราะทางน่าจะตรงไปโอ้โหไม่ต้องตรงละตัวอะไรมาแก โอ้ย โอ้โห เอ้ยหลบ หลบ นี่เจอ 1.5 คูณไปโอ้โหของโต้ยิงแม่งยังเคลื่อน เราพับหลบหลบ เอ้ย อีกตัว มีสองตัวเหรอ โอ้ยมันจะฝันหรือเปล่าวะ อย่า
Let us make haste.
เรามีเวลาไม่มาก น่าจะไปทางนี้แต่ผมว่าไม่ใช่ทางนี้ดิ ทางนู้นทางตัน นี่แหละทางนี้แหละทางไปเรา400 กว่าเมตร เอ้ย400 กว่าฟุต เฮ้ยตรงนี้เอ้ามีโอ้โห ทำไมตอนผ่านเราไม่เจอวะ น้ำแข็ง ไม่ใช้ตัวไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ โอเค ปึ๊บน่าจะหมดละ ไปทางนี้แหละทางไปเรา ทำไมผม รู้สึกว่า กินไม่ได้ด้วยนะ อันนี้มัน Mega Phoenix Potion เลือดเรามันตันแค่ นี่อ่ะตันและของจริงมา <laughs> อะไร นั่นมันแหวนของฉันเดี๋ยวนะเสียงนี่มัน
Does seem kind of keen on the ring.
ตัวตนมันคือจักรพรรดิใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้โหได้ดิตัวตนมันคือ จักรพรรดิใช่ไหมโดนไปโอ้โหแม่งมันไม่แพ้ไฟ มันไม่แพ้ไฟอ่ะกูไปเองกูลุยไฟให้เพื่อน โอ้ยกูโดนไฟเองด้วย โอ้ยตัวนี้โอ้โห โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมึงเจอท่ากาดิโอฉันแล้วก่อนโอ้โหแม่งอันนี้มันคือตัวตนจักรพรรดิเหรอ โอ้โห แม่งเถื่อนชิบหายพุ่งปุ๊บแม่ง บล็อกเรา แล้วมันสวนกลับไง เอามันหายไปแล้วเว้ยมันหาย โอ้ ดูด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  จักรวรรดิจะแผ่ขยายไปทั่วทุกดินแดน ด้วยแสงของคริสตัล พวกเราจะรุ่งโรจน์ และตัวข้านั้น จะตื่นขึ้นมาของโลก เอา วะ
All right, things are looking up.
ดูเหมือน
Let's see what we came for.
จะมาถูกทางนะถูกทางใช่ไหม ทางนี้ข้างหลังประตูข้างหลัง
Hey, don't you think you've hurt Iggy enough already?
Sorry.
ไปดูดิเฮ้ยมีห้องอันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนมัน โอเพนอ้าวเดี๋ยวว่าขึ้นลิฟต์โอ้มีอีกโอ้โหลิฟต์มันมีหลายชั้นนะวะ โอเค เอ้า มาถึงแล้วเหรอ
One hell of a hangar.
โอ้
Look at all this space.
โรงเก็บเครื่องบินมันสุดยอดจริงๆดูที่พื้นที่พวก
So, the central elevator's through here.
นี้สิ
And out of the loading bay.
งานลิฟต์ตรงกลางก็ต้องผ่านตรงนี้อะดิอ๋อลิฟต์อันใหญ่เหรอ อ้าวหยุดทำไมอะนก
Your Majesty, your precious crystal awaits you.
ท่านฝ่าบาทคิด ตันรอท่านอยู่
To liven things up, I thought I'd take you on a stroll down memory lane.
นะ เพื่อไม่ให้ท่าน เบื่อ ผมก็เลย
Of course, memories decay with time.
จะ ทำให้ท่านระลึกถึงความทรงจำ ที่ดีนะแต่มันอาจจะเน่าเฟะหน่อยอ้าวเวรละใครเอาไอเลวุฒเหรอ
Kill me.
ฆ่าฉันที จบเรื่องนี้ให้หน่อยเอาวะ
Is that Ravus?
นั่นเลวุธเหรอเนี่ยน่าจะเป็น
Left of him.
ตรงข้ามของเขาหรือเปล่าเนี่ยเวทแล้ว เอาไปก่อนเลวุธ เวทไฟมาอะไรกัน เอา ใช้ไฟไม่ได้เห รอ
Keep an eye on Iggy.
เฮ้ย
Keep both on him.
That'll do.
นี่5,000โอ้โหไปตี1,200 <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าไอเลวุธเจอดาบของพ่อหน่อยโอ้โหไม่โอ้โหตีไม่เข้าเลยไอเวทเอ้ย มาเดี๋ยว เฮ้ยเพิ่มเลือด เอ้ยมันชืบหลบ นี่จะปากดาบอะโหแม่งตีไม่เข้าเลยขนาดตีตั้ง700เนี่ย เฮ้ยโอ้โหแม่งเลวุธแม่งบอสตัวจริงเอ้ยนี่พอโต้ยิงสตัน ฟันรัวๆฟันรัวๆเฮ้ย โอ้โห โอ้เดี๋ยวเลือดเราไม่เพิ่มไม่ได้เฮ้ยเอ้ย ขออนุญาตโอ้โหแม่งสแกนไม่ได้ด้วยเอ้ย โอ้โห1,300มึงจะเตือนไปไหนวะ ผมว่าเวลสูงนะ มา control กาดิโอจัดหนักมาหน่อยดาบแห่งความเป็นธรรม โอ้โห4,000เจ็ดแป้โคตรแรง นี่โดน 1.5 ไปด้วย ดูดก็มาดูดมันก็มาเฮ้ย ไอหมอนี่ โอ้โหหลบทันเว้ย โหเลวุธนาย โดนมันทำไม่ดีเดี๋ยวเราจะช่วยนายเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเหมือนมันจะชาร์จอะไรสักอย่างเลยวะ กูว่าแล้ว เฮ้ยมัน โดนโอ้ย เฮ้ยลบ โอ้โหโคตรแรงเลย โดนแน่กินให้หมดอะไรไม่รู้กินแม่งก่อนโอ้ยมันจะชาร์จอะไรอีก <laughs> อีกแล้วเลือดเรากลับมาเท่าเดิมอีกแล้วเหรอให้ตายเหอะ โอ้โห โดนเดี๋ยว โดน พอโต้โชว์ฝีมือหน่อยเพื่อน โดนสูญญากาศ อีกนิด นี่โดนพวกตัวเองด้วย นี่อ่ะดูดิคอมโบเองครับความเป็นเพื่อนนะเว้ยเข้าใจป่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหดีนะกด <laughs> สไลด์หลบแต่โอ้โหแม่งเอ้ยมันคลั่ง ผมว่าจะกินในนี่แล้วต้องกินแล้วไม่ได้แล้วหายโพชั่นเราไม่ได้อีก เมื่อกี้ผมกินอันไหนไปวะอันนี้เหรอเริ่มจะเต็มอ่ะ สวย อย่างน้อยมันก็ เฮ้ยมันอีกแล้ว แม่งขี้โกงที่ผาย อืม เฮ้ย เฮ้ยแต่นี่เราเต็มแล้วนะ ยิบ เอฟ มันใช้สักจีมาไอเลวุฒมึงโดนแล้วเอาจริงสักที เจอพลังคอมโบของอาวุธหน่อย โอ้พอบโตถึงกับสลบพอบโตถึงกับสลบ พอบโตแป๊บนึงเดี๋ยวขาดตอน เดี๋ยวขาดตอนพอบโตโอเคได้ให้อีกนิดก่อน ไป เดี๋ยวขาดตอน อ้าวหมดแล้วอ่ะโอ้โหไม่น่าเลยไม่เป็นไร คาร์ดิโอเอ้าคาร์ดิโอแม่ง ชาร์จไม่ได้เหรอ พอบโต้ฝากหน่อยได้เลยเพื่อน อีกนิด ต่อด้วยแล้วไปไหนไปอยู่ใกล้มันทำไมวะน่ะไอ โดน เลวุฒ ไม่น่าเชื่อนะมึงจะโดนมันทำให้กลายเป็นปีศาจ สามต่อให้เลือดพอบโต้ก่อนเดี๋ยวสลบเดี๋ยวมันสลบ ก็คือ ชาร์จเลือดปึ๊บ ชาร์จมัน นี่ <laughs> พอบโต้กูยิงไม่หยุดเลยเฮ้ยมันอะไรกัน เดี๋ยว โดนแล้วอย่างนี้สบาย โดนมันติดมันติด โดน damage 1.5 ถึงจะม่วงแต่ก็สู้ไม่หยุดครับฟันไม่หยุด หลบ <laughs> กูว่าแล้ว มา ดาบเป็นความเป็นธรรมเอาไปกินไอ้ นี่ 4,700 ขนาดสีม่วงนะจะบอกให้ โอ้แม่งจัดฟันซะด้วยเร็ว
A sorry end for the High Commander.
เป็นการจบชีวิตที่โคตรเศร้า
For anyone.
เลยจะบอกให้
He's a man with hopes and dreams.
เขาคือคนที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวัง
It's horrible.
ช่างโหดร้ายจริงๆใครกันที่บ้าคิดสร้างปีศาจจากมนุษย์
Kind of fiend makes demons of men?
Look alive! Company!
ไปหมดเวลาเศร้าแล้วลุยกันเลย มาอีกแล้วเหรอ โอ้ยเอาไอ้มาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนมึงเจอกูไอ้หมอนี่เฮ้ยกดผิด เจอพลังไฟซะหน่อย มา ไม่ต้อง นี่จะเป็นตัวอะไรก็ไม่กลัวหรอกนะเว้ยโดนไป โอ้โหตีแค่นี้มันจะตีเพื่อนบอกให้เฮ้ย นี่แล้วทำไมชาร์จมันหลอดไม่ขึ้นวะ ทำไมหลอดไม่ขึ้นโอ้แต่ potion มี50เหรอ <laughs> กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นตอนนี้ <laughs> โอ้ทั้ง potion กูมี50อะตีเบอร์ โอ้ย ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้อ๋อมันมาเยอะน็อก เดี๋ยวกินยาก่อน น็อกนายต้องเป็นคนเดียวอะไรนะ
Obtain the crystal's power.
ถ้านายไปเอาคริสตัลมาจะได้เอามาช่วยจะช่วยได้เยอะกว่านี้อ๋อ อีกนิดมันดูแลอ๋อแล้วพวกนายล่ะ นายต้อง ไปเถอะเอา เวรแล้วโอ้โห นายสามารถเอาคริสตัลได้นะแต่นายต้องทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้โหนายรีบมาแล้วกูว่าแล้วมันให้เราทิ้งเพื่อนว่ะ โอเคมาไปได้ปะเพื่อน เราจะต้องไปจริงๆนะ เอ้ยกูหาลิฟต์ก่อนเอ้ย ก่อนไปอ่ะเดี๋ยวช่วย อะไรไม่รู้แต่ช่วยแต่ก็ช่วย <laughs> ลิฟต์ไหนอ่ะลิฟต์อ่ะ ลิฟต์อ๋อนี่เจอลิฟต์แล้ว เจอลิฟต์แล้วโอเค โชคดีแล้วกันเพื่อน ขอโทษทีนะเพื่อนเราต้องทิ้งพวกนายแล้วว่ะไป
Hangar gate closing.
โอ้โห
Please stand clear.
ประตูกำลังจะปิด
You better think fast.
เวรแล้ว
I don't envy you your decision.
นายสามารถเอาคิตตันได้นะ แต่นายต้องทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง
This is the way to the crystal.
นี่ก็ทางไปเอาคิตตันใช่นะ ไม่
Betraying your friends for the greater good, the mark
โอ้ ย หักหลังเพื่อน
of a monarch. Step forth, your majesty.
จะเป็นการ ที่ดีเอ้ย มันจะล็อกทำไมกูจะไปทางนี้โอ้ย ไป หักหลังเพื่อน
If you wish to obtain the crystal's power, you must be prepared to lose all else.
ถ้าอยากได้พลังคิตตันนายต้องทำใจ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ทำใจอะไรวะกูไม่ทำใจนั้นอ่ะกูไปเอาแล้วกูจะรีบมาช่วยเพื่อนกู ไป เราบอกเอ้ยได้จะแบกเอง ไม่ต้องห่วงเพื่อน
Gate closed.
Don't
ประตูปิด เรียบร้อยแล้ว
die on me.
อย่าเพิ่งตายกันนะพวก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Do you suppose your dear friends are still alive?
นายคิดว่าพวกนายจะมีชีวิตอยู่ไหม
Those who died for you, do you ever wonder what went through their minds?
คนเหล่านั้นที่ยอมตายเพื่อนาย นายก็คิดไหมว่าพวกเขาคิด อะไรอยู่
Can you even recall their final words?
นายก็คิดไหมว่าเขาจะคิดอะไรก่อน ตัวเองจะตาย
I'll come back for you all. I swear.
ไป
How far's this go? The crystal had better be here.
คิดตอนต้องอยู่ในนี้ แน่ๆ
Everyone's counting on it.
โอเค
Counting on me.
ต้องรีบไปเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน นั่นไงคิดตัน ทำไมคิดตันหน้าตามัน
Your journey is over, Noct.
ฉันจะบอกนายให้นะ นายควรคิด ให้ไวทำให้ไวเหรอ เอาอีกทีกู20,000เหรอเนี่ยนะ โอ้มีถอนหายใจด้วย เอาวะ เดี๋ยวเขาจับหน่อยเราบอกเขาจับหน่อยเขาทุเลข
Please.
ได้โปรด
Help me stop the demons.
ช่วยกำจัดพวกปีศาจที เอ้ยอะไรเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เอ้ยเอามาดูดกู
Unharmed by the light, the chosen king.
แสงสว่างนี้จะไม่ทำอะไรนายแสดงว่านายเป็นผู้ถูกเลือก
Allow me
จริงๆสินะ
to regale you with a tale. In an age
ฉันขออนุญาตเล่านิทานให้ฟังหน่อยแล้วกัน
long past, an incurable scourge ravaged mankind.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีปัญหาใหญ่ที่ทำลายมนุษย์มากมาย
A tiny menace that twisted men into monsters the likes of which you've seen.
มันคือ การคุกคามที่เปลี่ยนมนุษย์กลายเป็นปีศาจอย่างที่ นายเคยเห็นนั่นแหละ
In Lucis lived a savior who could cure the afflicted.
ในลูซิสมีคน รักษาพวกนั้นได้
His body would come to host myriad demons
ร่างกายของเขาเลยกลายเป็นเจ้าแห่งปีศาจและช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นนับไม่ถ้วน
that countless lives spared. But a jealous king, one not yet chosen by the crystal,
แต่ว่ามันก็มีราชาคนหนึ่งที่ยังไม่ถูกเลือกด้วยคิดตันด้วยซ้ำ
ostracized and demonized this healer of the people,
กลับมาในประเทศเขาและ
making a true monster of him.
ประณาม ชายผู้นั้น
I gave you my name earlier, but you should know that it was not the name given to me at birth.
เลยทำให้เขากลาย เป็นปีศาจที่ แท้จริง ฉันได้บอกชื่อนายไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมแต่นั่นไม่ใช่ชื่อแท้จริงของฉัน
Ardyn Lucis
หรอก
Caelum is my proper name.
ชื่อจริงฉันคืออาดิน
You'll never guess whose name is real.
ลูซิสเคลัมนั่นคือชื่อจริงของฉัน เนาะ ฉันไม่มีความสุข หรอกนะที่จะ
Killing you as a mortal would bring me supreme satisfaction.
จัดการนายในฐานะมนุษย์ธรรมดา จงเอาพลังคิดตันมา
Cleanse the crystal's power,
แล้วมาสู้กับฉัน
arise as its champion.
แล้วฉันก็จะชนะนาย คิดตัน และราชา
Only once the crystal
ต้องหายไปพร้อมกันตอนนั้นแหละ
and king are no more,
ที่ฉันจะล้างแค้นสำเร็จ
can I
No redemption.
โอ้ มันต้อง
Come back soon.
เข้าใจแล้ว รีบกลับมาแล้วกัน ฉันจะดูแลเพื่อนนายเอง จนกว่านายจะพร้อม โดนดูดไปแล้ว ใครมาวะ โอ้มาแล้ววะ เขาไปทูเลขข้างในอ่ะไปตามไปสิแค่บอกแค่ทูเลขข้างในไม่พอใจ ไอ้บ้าเอ้ย แค่มันจะไปทูเลขข้างในฉันไม่ห้ามถึงจะยิงฉันเลยเหรอ <laughs> อาทิตย์บอก ช่วงนี้ใส่หมูต้องมาแล้ว โอ้โหดูดิ ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นวะ ผมต้องบอกคนดูก่อนนะบางฉากที่มัน ผมอ่านไม่ทันผมก็จะขึ้นซับขึ้นมาแทนนะ ต้องบอกก่อนหรือบอกเลยจะจบไปแล้วมั้งนี่
The fate of this world falls to the King of Kings.
ชะตากรรมของโลกใบนี้อยู่ในมือราชาแห่งราชันแล้ว
His providence consecrated in the divine light of the crystal.
ได้ นำทางเจ้ามาสู่พิธีแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งคริสตัล
So it is ordained, the revelation of Bahamut.
มันได้ถูกกำหนดไว้แล้ว บาฮามุต ถึงได้ปรากฏตัวออกมา จะพูดคุยกับอะไรกับบาฮามุตไหม
They stand against the darkness
เพื่อนฉันจะเป็นอะไรไหมเหรอ พวกเขายืนหยัด
and abide in hope,
ต่อสู้กับความมืดและรอเจ้าอยู่
sustained by faith unfaltering that their king shall arise
แถมเต็มไปด้วยความศรัทธาอันแรง กล้าว่าราชาของเขา
and bring deliverance.
จะกลับมายืนหยัดสู้กับความมืดอีกครั้ง ที่นี่มันที่ไหน
The heart of the crystal,
ที่นี่คือใจกลางของคริสตัล
wherein lies the soul of the star.
ที่อยู่ของ เหล่าวิญญาณแห่งดวงดาว
And it is in this place that the king will gain the power to fulfill his calling.
แถม เป็นที่ราชาที่จะได้รับพลังเพื่อ เติมเต็มหน้าที่ให้สมบูรณ์
By the covenants awakened, the six have seen the coming of the prophesied hour.
ด้วยข้อ ตกลงที่ ถูกผูกขึ้นเทพเจ้าทั้งหกก็รอคอยให้วันนี้มาถึง
A time when the crystal shall have shed the entirety of its light
วันที่ คริสตัลจะ รวบรวม แสงสว่างทั้งหมดไว้ในแหวน
unto the
วงเดียว
ring. Only then, once the sacred ring is replete,
ถ้าแหวน วงนั้นพร้อมเมื่อไหร่
can the true king complete his ascension.
ราชาที่แท้จริงก็จะได้ ครอบครองบัลลังก์
And only by the true king's hand
ด้วยมือของราชาที่แท้จริง นั้น
can the immortal accursed be banished
จะกวาดล้างผู้ปีศาจไปได้แล้วแสงสว่างจะกลับมาสู่โลกอีกครั้งหนึ่ง
and the light restored to this world.
ถามอะไรเพิ่มไหมเรา ใครคือผู้ถูกสาป
A man cursed with life eternal,
ชายผู้ถูกสาปให้มีชีวิตเป็นนิรันดร์นั้นด้วยวิธีการเดียวที่ทำกับพวกปีศาจ
whose immortality stems from the self-same scourge that wrought the demons. One so impure of body and soul
คนที่มีมลทินทั้งร่างกาย
was deemed unworthy of the crystal's light and forbidden to ascend.
และวิญญาณ ไม่คู่ควร ที่จะได้รับพลังแห่งคริสตัล
His mind twisted by spite and bent on revenge, the usurper came to bring darkness down upon our world.
ความคิด เขาเต็มไปด้วยความแค้น มัน มาเพื่อนำความมืดมาสู่โลกของเรา
Only the true king, chosen by the crystal and guarded by his forebears, can end the accursed's madness.
จะมีเพียงราชาที่แท้จริง เท่านั้น ที่ถูกคริสตัลเลือก และถูกปกป้องด้วยบรรพบุรุษ ที่สามารถจบคำสาปนั้นได้ เอาไหนดีวะมาดู อ่ะถามอีกหน่อยก็แล้วกัน
It is the sole means to ending the immortal accursed. A power greater than even that of the Six, purifying all by the light of the crystal and the glaives of rulers past. Only at the throne can the chosen receive it, and only at the cost of a life, his own. The King of Kings shall be granted the power to banish the darkness, but the blood price must be paid.
เอาวะ ตัวเจ้าจะได้รับพลังเพื่อ กำจัดความ มืดให้หมดไป แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของเจ้าเอง
To cast out the usurper and usher in dawn's light
ในการใช้แหวนแห่งแสงจะต้องจ่ายด้วยพลัง
will cost the life of the chosen.
ชีวิตของผู้ใช้ โอ้โห
Many sacrificed all for the king, so must the king sacrifice himself for all.
มีหลายสิ่งที่ต้องเสีย สละเพื่อราชา เพราะฉะนั้นราชาก็ต้องเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่นเอาวะ
Now enter into reflection, let the light of Providence shine within.
ทีนี้ เข้าไปในเงาสะท้อน จะมีแสงส่องประกายอยู่ในนั้น มาแล้วว่ะคนดูเอาแล้วว่ะ บาฮามุดนะเขาชื่อบาฮามุด เอาวะนึกถึงย้อนหลัง ดูนะคิดถึงจังเลย
The light waxes full.
แสงสว่างได้ถูกเติมเต็มแล้ว
Go forth to the kingdom where the usurper awaits.
จงไปที่อาณาจักร ที่ไอ้อูเปอร์นั่นรออยู่
Reclaim the throne and fulfill the calling of the true king.
แย่งชิงบัลลังก์กลับมา และเติมเต็มหน้าที่ของราชาที่แท้จริงซะ เฮ้ย ว้ามาแล้วทำไมมือมันดูสกปรกจังวะมีที่ตะไคร้ด้วยโอ้ยมือสั่นมือสั่น เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหน้ากูเป็นอย่างนั้นหน้ามันตึกตักตึกตักตึกตักอ๋อ make of the เฮ้ยหมาเห่าซะแล้วใบตองแห้งหรือเปล่า โอเค เจ้าชายแมวเราโอ้โหตอนนี้ไม่สมกับเป็นชุดแมวแล้วเลย ไม่เป็นไรเสียงนี้จะต้องเป็นอัมบ้าแน่นอนเพราะในนี้มีหมาไม่กี่ตัวเอง อัมบราเหรอ
Umbra.
อัมบ้าเหรอจริงด้วย
Be waiting. In Hammerhead.
ฉันจะไป รออยู่ที่แฮมเมอร์เฮดอย่างนั้นเหรอ อ้าวจบ chapter ว่ะจบแล้ว หน้าที่ของราชาผู้ถูกเลือกครับผมโอเคครับเจอกัน EP หน้านะ ผมขอตัดไว้เท่านี้แล้วกัน ก็ยัง63อยู่
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.